สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการที่เราอยากจะวิดพื้นนะครับ แต่ว่าเรายังไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ ว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรนะฮะ อันนี้เนี่ยจะไม่ได้มาวิดพื้นให้ดูนะครับ แต่ว่าจะมาวิดกำแพงนะครับ อันเนี้ยผมก็สามารถที่จะใช้การออกกำลังกายนี้ในการเสริมการวิดพื้นของผมได้นะครับ แล้วสำหรับท่านที่ไม่สามารถที่จะวิดพื้นได้ตอนนี้ เราก็ต้องการที่จะมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเด็กหรือใครก็แล้วแต่นะครับ สามารถทำได้หมด อันเนี้ยจะง่ายแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มระดับความยากของมันได้นะครับ วิธีการเนี่ยก็คือเหมือนวิดพื้นเลยนะครับ แต่แทนที่เราจะทำตรงพื้นเนี่ยเราจะมาทำที่กำแพงกันนะครับ นะฮะให้ยืนห่างจากกำแพงสักประมาณ 1 ช่วงแขนของเรานะครับ ยิ่งห่างมากมันจะยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่งใกล้มันก็จะยิ่งง่ายนะครับ ถ้าเริ่มต้นใหม่ๆก็พยายามแยกขาให้มันอยู่ระดับไหล่ของเราสองข้างนะครับ แยกขาสองข้าง นะฮะเราก็ยื่นมือขึ้นไป 1 ช่วงแขนประมาณนี้นะครับ อย่างเงี้ย อันนี้คือเป็นการวิดพื้นธรรมดาก่อนนะครับ ก็ลงไปสุด แล้วก็ดันขึ้นมานะครับ ถ้ามันเริ่มง่ายขึ้นเนี่ย เราก็ลองเถิบเท้าของเราให้มันไปด้านหลังเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างนี้ อย่างนี้เมื่อจะยากขึ้นแล้วนะครับ ในตอนแรกเนี่ยพยายามทำบ่อยๆก่อน เพราะเราจะต้องการสร้างสติในการใช้กล้ามเนื้อมัดที่เราต้องการใช้ก็คือกล้ามเนื้ออกเรานะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อแขน ซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเรามีสติในการใช้กล้ามเนื้อเอาจิตใจไปจดจ่อกล้ามเนื้อมันจะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยไม่บาดเจ็บนะครับ มีการพัฒนาที่เร็วขึ้น แล้วมันก็จะแข็งแกร่งขึ้นเร็วมากนะครับ ส่วนผู้หญิงเนี่ยถ้าคนไหนที่กังวลว่ากล้ามจะขึ้นก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับ เพราะว่าผู้หญิงในกล้ามขึ้นยากมากกว่าผู้ชายเยอะนะครับ ผู้ชายในกล้ามนิดเดียวก็ขึ้นแล้วนะครับดังนั้นผู้หญิงก็ไม่ได้มีความต้องการที่จะต้องสร้างกล้าม แต่ว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ต้นแขนนะทรวงอกของคุณจะเฟิร์มขึ้นนะฮะ แล้วถามว่าทำแค่นี้เนี่ย บางทีเราอาจจะลองทำท่าแปลกๆก็ได้นะครับ เช่นว่าปกติผมจะวิดพื้นแล้วมันดูอาจจะลำบากอาจจะยากไปสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยเราลองทำวิธีอื่นดูนะฮะเช่นว่า โดยปกติผมจะทำวิดพื้นแบบนี้ที่กำแพงนะครับ คือ วิดพื้นมือเดียว นะครับ เราสามารถทำมือเดียวได้ในตอนแรกเราอาจจะยังไม่ชินนะครับ ก็คือถ้าผมต้องการจะออกกำลังกายมือข้างขวานะครับ มือข้างซ้ายเนี่ยก็จับไว้นิดๆหน่อยๆเพื่อเป็นการทรงพยุงตัวไว้เฉยๆนะครับ แล้วลงไปข้างเดียวอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ดันขึ้นมา เวลาดันขึ้นมาเนี่ยให้พยายามเกร็งตรงหน้าอกนะครับ เกร็งมากๆ มันจะทำให้เรามีความแข็งแกร่งขึ้นเร็วขึ้นนะครับ และยิ่งทำหลายๆ ครั้งนะครับทำง่ายๆ แต่หลายๆ ครั้งเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อส่วนที่มันควรจะต้องใช้เนี่ยมันจะเมื่อยนะครับ แล้วมันจะทำให้เรามีสติในการใช้กล้ามเนื้อกล้ามนั้นนะครับ หรือที่เขาเรียกว่า mind muscle connection นะครับ คือมีความเข้าใจในกล้ามเนื้อมัดนั้นมากขึ้นนะฮะ อันนี้ผมก็จะต้องสลับข้างด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันแขนโตข้างเดียวมันก็ไม่ดีนะครับ เนี่ยถ้าทำได้เราก็วิดพื้นแขนข้างเดียวไปเลยก็ได้แต่เป็นวิดกำแพงส่วนมือข้างอีกข้างหนึ่งเนี่ยเอาไว้ ประคองไว้เฉยๆเท่านั้นเองนะฮะ ประคองไม่ให้ตัวเราเสียหลักหมุนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามันยากมากยากไปก็อาจจะเอามือเนี้ยวางไปทั้งมือเพื่อ ทำให้มันง่ายขึ้นได้นะครับ อันนี้เป็นอันหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องวิดพื้นท่านี้ตลอดเวลาถูกไหมครับเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะฮะท่าหนึ่งที่ดีมากๆเลยสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อบริเวณหลังนะครับแล้วก็ไหล่ด้านหน้าเนี่ยคือแทนที่เราจะเอามือแบบนี้เราเอามือแบบนี้นะครับ อันนี้นะฮะยิ่งเอามือต่ำลงไปเท่าไหร่มันจะยิ่งยากขึ้นนะครับเราก็วางไว้ประมาณสักกลางๆถ้าเรายังไม่แน่ใจเราก็ให้แขน ของเราตั้งฉากกับพื้นนะครับแล้วก็วางไปอย่างนี้เลยตรงๆนะครับ ส่วนว่าเราจะถอยหลังไปไกลแค่ไหนมันก็แล้วแต่ว่าเราสามารถทำยากขึ้นได้หรือเปล่ายิ่งถอยหลังไกลมันก็ยิ่งยากขึ้นนะครับอันนี้ผมจะเอาประมาณก่อนอย่างเงี้ยแล้วก็ลงไป นะครับพยายามให้ไหล่ของเราเนี่ยมันแตะโดนกำแพงหรือใกล้กำแพงมากที่สุดนะครับ แล้วก็ดันขึ้นมา แบบนี้นะฮะ ทำไปเรื่อยๆเราจะมีความรู้สึกเมื่อยตรงบริเวณนี้นะครับแล้วก็ตรงไหล่ด้านหน้าส่วนด้านหลังเนี่ยเวลาที่เราดันเข้าอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นการใช้กล้ามเนื้อด้านหลังด้วยนะครับ แต่พอเราทำได้มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยให้เราลองพยายาม ดึงมือลงต่ำลงเรื่อยๆนะครับ จนแขนของเราเนี่ยมันอาจจะ ตึงเวลาที่เราเริ่มต้นใหม่ๆนะครับอย่างนี้เป็นต้น นะฮะ แบบนี้ แล้วเราก็จะสามารถฝึกแบบมือเดียวได้ด้วยนะครับ มือเดียวเนี่ยเราจะไม่พยายามเอาอีกมือหนึ่งออกนะครับแต่เวลาที่เราเอา ไหล่เราเข้าใกล้กำแพงเนี่ยให้เอาข้างใดข้างหนึ่งที่เราต้องการฝึกเข้าใกล้กำแพงให้มากที่สุดเช่นผมจะฝึกข้างขวาสลับกับข้างซ้ายนะครับข้างขวาก็คือ อย่างเงี้ยเอาขวาลงไปใกล้กำแพงมากที่สุดส่วนข้างซ้ายเนี่ยผมยังอยู่เฉยๆนะครับแล้วอะไรก็แปะไว้เฉยๆเพื่อที่จะทรงตัวแล้วดันขึ้นมานะครับตอนนี้ถ้าเป็นข้างซ้ายเราก็อย่างนี้นะครับ แล้วก็ดันมันขึ้นมา สลับกันเรื่อยๆให้มันออกกำลังกายทั้งสองข้างนะครับ อย่างนี้ถูกไหมครับ จริงๆแค่นี้เนี่ย ผมว่ามันก็ได้การออกกำลังกายที่ค่อนข้างจะดีแล้วนะครับเมื่อเทียบกับการทำบนพื้นเนี่ยตรงนี้อาจจะ เป็นอะไรที่เราควบคุมได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าบางครั้งผมวิดพื้นที่พื้นเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะมาทำแบบนี้หรือบางทีก็ทำแต่แบบนี้อย่างเดียวนะฮะมันทำได้แล้วมือเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเลยนะครับเช่นว่าเมื่อกี้ผมทำแบบนี้ วิดพื้นธรรมดาทำแบบนี้ทำเป็นมือเดียวก็ได้หรือคุณจะเอาสลับกันก็ได้อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ถ้าแบบนี้เนี่ยเราสามารถออกกำลังกายได้ทั้งสองมือนะครับเช่นว่าถ้าเราจะออกมือซ้ายก่อนนะครับ ตอนลงไปเราก็โฟกัสน้ำหนักของเราลงไปที่มือข้างซ้ายข้างขวาเรายังไม่ได้ทำอะไรนะครับยังอยู่อย่างเงี้ยนะฮะเราก็แปะไว้เฉยๆนะครับตอนดันขึ้นมาเราจะใช้มือนี้มือเดียว หรือว่าเราจะไปโฟกัสที่มือข้างขวาที่อยู่ด้านบน มือข้างซ้ายเราก็แปะไว้เฉยๆไม่ได้ทำอะไรนะครับแปะไว้ธรรมดาเพื่อกันไม่ให้เราล้มหรืออะไรเงี้ยนะฮะ อย่างเงี้ย เราก็ดันขึ้นมานะครับ มือข้างซ้ายเราถ้าเราเก่งแล้วเราอาจจะไม่แปะก็ได้นะครับ แต่ถ้าเรายังไม่เก่งเนี่ยก็แปะไว้ก่อนนะฮะ อย่างเงี้ยเป็นต้น เราสามารถเปลี่ยนระดับมือของเราไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ เช่นว่าเราวิดแบบนี้เราจะวิดแบบนี้หรือจะวิดแบบข้างบนก็ได้ ถ้าแบบข้างบนเนี่ยมันจะอาจจะยากนิดนึงนะครับ ซึ่งมันก็ดีนะครับ เพราะว่าเราสามารถกำหนดความยากง่ายของเราเองได้ว่าเราได้แค่ไหนนะครับ แต่เพื่อไม่ให้มันเป็นการเบื่อ ถ้าน่าเบื่อเนี่ยเราจะทำท่าเดิมซ้ำๆกันทุกวันมันเบื่อนะครับ ผมก็เลยต้องมีการออกกำลังกายหลายๆท่าเพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อโดยรวมให้มันแข็งแกร่งมากขึ้น แล้วก็มันไม่เบื่อด้วยนะครับ เช่นว่าถ้าเราทำด้านบนเนี่ย แบบเนี้ยนะฮะ อย่างนี้นะครับ มือเดียวก็ได้นะครับ ส่วนว่าระดับขาของเราก็เลือกตามความแข็งแรงของแต่ละคนแล้วกันนะครับ ถ้ามันเริ่มใหม่ๆเนี่ยยังไม่แข็งแรงเราก็ยืนใกล้ๆก่อนประมาณ1ช่วงแขนแบบนี้นะครับ ถ้าเราเริ่มแข็งแรงเราก็อาจจะถอยไปข้างหลังได้นิดนึงอย่างเงี้ยนะฮะ จริงๆของผมก็เริ่มรู้สึก ยากแล้วนะครับ อย่างเงี้ยนะฮะ เราก็สลับมือด้วย เพราะว่าไม่งั้น มันก็จะออกกำลังกายอยู่ข้างเดียวซึ่งก็ไม่ดีนะครับ อันนี้ผมก็ลองเริ่มไต่นะฮะ ไต่ลงมา การออกกำลังกายอีกแบบหนึ่งซึ่งดีก็คืออย่างที่เมื่อกี้ผมทำคือเป็นการผลักออกจากกำแพงเร็วๆเพื่อให้ตัวเราลอยขึ้นมานิดนึงนะครับ เช่นเมื่อกี้ผมทำแขนเดียวถ้าเราลองทำสองแขนให้ดูก็คือแทนที่เราจะลงไปแบบนี้เราก็ขึ้นแบบนี้นะครับ ลองผลักตัวเองออกแรงๆนะฮะแบบนี้ ลงมาใหม่ ผลักแรงๆ ถามว่าทำแบบนี้มันได้อะไรนะครับ มันได้เป็นการใช้กล้ามเนื้อทุกมัดเนี่ยให้มันทำงานร่วมกันแล้วผลักออกไปโดยแรง กล้ามเนื้อจะมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ อันเนี้ย ถ้าเราวิดพื้นวิดกำแพงเนี่ยอย่างนี้ต่อเนื่องนานๆเยอะๆจะเป็นการสร้างความทนทานนะครับแล้วก็เป็นการสร้างทำให้เราเนี่ยมี mind muscle connection ที่ดีนะครับว่าเราควรจะใช้กล้ามเนื้อโฟกัสในกล้ามเนื้อจุดไหน แต่ถ้าเราทำแบบ explosive ก็คือการดันตัวเองเราให้ลอยออกมาจากกำแพงเลยนั่น อันนั้นมันจะเป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อให้มันมีความแข็งแรงสูงมากขึ้นจะสามารถที่ทำพวกท่าที่ยากๆได้มากขึ้นนะครับ แล้วถ้าเราไปออกกำลังกายตรงพื้นเนี่ยมันก็อาจจะสามารถทำวิดพื้นแบบกระโดดที่ผมเคยทำไว้ในคลิปก่อนให้ดูได้นะครับ แล้ว ตรงนี้มันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ เราไม่จำเป็นจะต้องทำ วิดพื้นแค่2มือแล้วทำมือเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าท่านอยาก จะเท่ทำแบบนิ้วเดียว2นิ้วก็ได้นะอยู่บนนี้เพราะว่าท่านสามารถกำหนดความยากง่ายของตัวเองได้โดยการเดินเข้าเดินออกจากกำแพงนะครับ ถ้าเดินเข้าไปใกล้มันมากอย่างนี้มันก็จะง่ายนะครับ ท่านก็จะไม่ต้องทำอะไรเลย ถ้าเดินออกมาก็จะยากขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็สามารถลงไปแบบนี้เราก็จะ เป็นการออกกำลังกายแบบถ้าเราอยากวิดพื้นแบบ 2 นิ้วเหมือนบรูซลีอย่างเงี้ยนะฮะเราก็สามารถทำตรงนี้ได้ก่อนที่เราจะไปลองกับพื้นจริงๆซึ่งมันยากกว่ามากนะครับ แบบนี้เป็นต้น หรือถ้าเราหัดมือเดียวอย่างที่ผมบอกเราก็พยายามดันแรงๆเพื่อที่จะให้ตัวเราลอยขึ้นมาจะได้กล้ามเนื้อที่แข็งแรงแต่ว่าการที่ออกกำลังกายแบบดันตัวออกจากกำแพงหรือ explosive เนี่ยผมแนะนำว่าให้วอร์มก่อนนะครับเพราะถ้าเราทำโดยที่เราไม่วอร์มเนี่ยบางครั้งเราอาจจะเป็นตะคริวหรือว่ากล้ามเนื้อมัดนั้นมันอาจจะเกร็งเกินแล้วมีการบาดเจ็บปวดมาได้นะครับซึ่งมันไม่คุ้มกันนะฮะเราควรจะวอร์มก่อนให้เรียบร้อยนะครับ แต่ผมวอร์มไปแล้วครับก็เลยไม่ต้องทำอะไรมากนะ อย่างนี้ถ้าเป็นมือเดียวแล้วดันออกแรงๆนะครับจะเป็นการโฟกัสที่หน้าอกและแขนข้างใดข้างหนึ่งนะอย่างเงี้ย ดันเลยนะครับกลับมาก็ดัน ตอนที่ตัวเรามันลงมาที่กำแพงเนี่ยมันจะมี เราจะค่อยๆลงนะครับไม่ใช่ว่าลงแล้วปุ๊กลงมาเลยเพราะว่าเดี๋ยวหน้าเราอาจจะชนกำแพงก็เสียโฉมได้เราก็ไม่ควรนะครับ อย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้เป็นแบบแขนเดียวแล้วแบบดันแรงๆนะครับ เปลี่ยนมุมบ้างเป็นมือแบบนี้นะฮะ สองมือ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนข้างซ้ายลงข้างขวา ข้างซ้าย ข้างขวา เอามือลงต่ำไปเรื่อยๆตามความยากนะครับ เท่านี้นะครับมันก็จะได้เป็นการออกกำลังกายแบบวิดพื้นสำหรับคนที่ยังวิดไม่ได้นะครับทำแบบนี้ดูก่อนนะมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเราทำได้ถูกต้องเราก็เป็นการ เทรนกล้ามเนื้อของเราฝึกหัดให้เรากล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการลดการบาดเจ็บด้วยนะฮะที่สำคัญการที่เราทำอะไรท่าง่ายๆเนี่ยนะครับที่ไม่หนักจนเกินไป ซ้ำบ่อยๆจนกระทั่งเรารู้สึกเริ่มเมื่อยกล้ามเนื้อบริเวณนั้นเนี่ย จะเป็นการสร้าง mind muscle connection ที่ดีมากนะครับแล้วจะเป็นพื้นฐานของเรา ในการออกกำลังกายในอนาคตเพราะว่าถ้าเรามี mind muscle connection ที่ดีเนี่ย เราจะรู้แล้วต่อไปเวลาที่เราออกกำลังกายมัดนั้นเนี่ยจะต้องออกยังไงออกตรงไหนนะฮะแล้วมันจะได้ไม่มีการบาดเจ็บรวมทั้งกล้ามเนื้อของเรามันจะพัฒนาเร็วขึ้นด้วยนะครับโอเคลองเอาไปทำกันดูนะครับเพื่อจะได้สนุกสนุกนะฮะ โอเควันนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ